การขับเคลื่อนพื้นที่ปฏิบัติการทางสังคม Social Lab การเรียนรู้ร่วมกันระหว่างวัย Intergenerational Program เล่าความหลัง ฟังคนรุ่นใหม่ ในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านกิติพงศ์ศรีเหลือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ การจัดกิจกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติของประชากรทั้งสองวัยสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งจัดในหัวข้อ เล่าความหลัง ฟังคนรุ่นใหม่ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะส่งเสริมการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเด็กและผู้สูงอายุในชุมชน และก่อให้เกิดความร่วมมือของประชากรทั้งสองวัยมากขึ้น โดยจะเน้นไปที่การเติมเต็มองค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาและประเพณีท้องถิ่นให้กับน้องๆ กลุ่มเด็กและเยาวชนมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมในวันนี้จะแบ่งออกเป็นสองช่วง คือช่วงเช้าเป็นกิจกรรมการทำข้าวต้มมัด โดยแบ่งกลุ่มถ่ายทอดองค์ความรู้และร่วมกันทำข้าวต้มมัดกลุ่มที่หนึ่งโดยนางอุดมลักษณ์จินเต็ง กลุ่มที่สองโดยนางประทุมพ่วงเจริญ เป็นวิทยากรสอนทำข้าวต้มมัดประจำกลุ่ม เป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากผู้สูงอายุ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีองค์ความรู้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุกับเด็กและเยาวชนในชุมชนด้วย ส่วนช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมการรู้คุณค่าผู้สูงอายุ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ที่แสดงถึงความเคารพต่อบิดามารดา ผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อยและขอขมาลาโทษที่ผู้น้อยอาจเคยล่วงเกินผู้ใหญ่ อีกทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองตลอดไป และกิจกรรมเสริมสร้างทัศนคติ โดยให้น้องๆทั้ง แปด คน เขียนเรียงความ หัวข้อผู้สูงอายุในสายตาฉัน และมอบผู้แทนนำเสนอผลการเขียนเรียงความให้ผู้สูงอายุได้รับฟัง เป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่เด็กและเยาวชนต้องการให้เป็น ซึ่งอาจจะทำให้ผู้สูงอายุเข้าใจเด็กและเยาวชนมากขึ้น